ถ้าจักรวาลของเรามีดวงอาทิตย์โคจรร่วมกันสองดวงขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้น มาทุกคน วันนี้เรามาลองกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องเพิ่มดวงอาทิตย์ขึ้นมานะครับ ชึบ ไป ทุกคน easy เลยทีนี้ ตุ้ม โอ้โอ้ย โอ้ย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 โอเคนะครับทุกคน เรามาลองกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราหยุดเวลาไว้ก่อนดีกว่า อ่ะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้อยู่ในสมดุลก่อนนะครับ มันจะได้ไม่หมุนแบบนั้น โอเคนะครับ เราจะมากดที่สมดุลโมเมนตัมนะครับผม โอเค เรียบร้อยทุกคนนะครับ จากนั้นเราก็มาดูกันเถอะนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ดวงอาทิตย์เราหมุนวนกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้วงโคจรของโลกเราได้เปลี่ยนเป็นวงรีนะครับ แล้วจะมีส่วนที่ไกลใกล้ต่างกันนะครับผมนะ ตอนนี้ทุกคน โอเค เรามาดูภาพรวมของระบบสุริยะกันก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ตอนนี้ทุกคนดาวพฤหัสมาโคจรแบบใกล้ขึ้นนะครับผม ดาวเสาร์ก็เปลี่ยนวงโคจรแบบว่าเป็นวงรีหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ชึบอุ้มโอเคทุกคนนะ ตอนนี้โลกเราได้กลายเป็นดวงดาวอะไรไปแล้วเนี่ย ทุกคน อุณหภูมิทุกคนอยู่ที่สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบสองอ่ะเนี่ยตอนนี้แบบว่าโลกเราร้อนละอุดุเดือดมากๆนะครับทุกคน และถ้าใครกำลังรู้สึกว่างๆ ก็ลองยกดวงอาทิตย์เข้ามาโคจรร่วมกันสองดวงในระบบสุริยะเล่นๆดูนะครับ และจะได้รู้ว่า